กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ แบบฝึกหัด Upskill 2 นะคะ Upskill 2 Animation อันนี้เราจะใช้ปุ่มสวิตช์1กับสวิตช์2ใช้ร่วมกันเลยนะคะ เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ก็ไปที่ This PC ไปที่เก็บของเรา local disk D นะคะ 3.10 ปีนาเลขที่1นะคะ ก็ทำการ copy upskill ค่ะตัวนี้นะคะ upskill animation คลิกขวา copy คลิกขวาที่ว่างๆ แล้วก็วางนะคะ ทีนี้ก็เปลี่ยนชื่อตัวนี้นะคะคลิกขวา rename upskill animation นะคะ ทีนี้เราจะขอตั้งชื่อว่า 2 นะคะ animation 2 นะคะ เรามาเริ่มกันเลย ก็ไปที่โปรแกรม จากนั้นก็ Open Project ขึ้นมาตอบ yes นะคะ ไปที่ upskill animation 2 แบบนี้ กด Open แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ โจทย์ก็คือให้โชว์ข้อความว่า please ตัวนี้นะคะ sw 2 หรือ sw 1 นะคะ ให้แบบนี้โค้ดก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือให้เลือกปุ่มสวิตช์2เข้ามาด้วยสวิตช์1นะคะ เลือกเมนูสวิตช์ขึ้นมาเปลี่ยนข้อความตรงนี้ครูจะขอเปลี่ยนข้อความตรงนี้copy แล้วก็เลื่อน แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็เลือกเมนูเข้ามาก็คือสวิตช์ตัวนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ เป็นสวิตช์1แล้วก็ลาก display clear display dot text แล้วก็ display show เขียนว่า sw 1 โอเค ตามโจทย์นะคะ โจทย์ที่กำหนดคือขึ้นหน้าจอขึ้นมา แล้วจะขึ้นข้อความว่า please sw2 หรือ sw1 แบบนี้ แล้วก็ถ้ากด sw2 จะโชว์ข้อความตัว A ของเราแบบนี้ แต่ถ้ากด sw2 ตรงนี้ ก็จะขึ้นข้อความตรงนี้เป็น sw1 โอเคนะคะ แล้วครูก็ใส่หน่วงเวลาให้มันนิดนึง แล้วก็ทำการ ดูตัวนี้ เพื่อให้กลับไป โชว์บนหน้าจอก็คือ โจทย์ก็คือถ้ากด SW1 ขึ้นข้อความนี้นะคะ SW1 โอเค แต่ถ้ากด SW2 มันจะขึ้นตัว A แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองกดอัปโหลดดูก่อนนะคะ อย่าลืมเช็คนะคะว่าบอร์ดใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็เช็คว่าพอร์ตใช่ไหม ลองดู ไปดูหุ่นของตัวเองนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ
มาดูที่บอร์ดที่หุ่นนะคะ ถ้ากด SW1 โจทย์ของเราก็คือถ้ากด SW2 มันจะขึ้นตัว A ถ้ากด S รอแป๊บหนึ่งแล้วก็จะมีขึ้น ถ้ากด SW2 SW1 นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็รอ 5 วิ แล้วก็ please SW2 หรือ SW1 ที่ครูแท็บเข้ามาข้างในเนี่ย เพราะว่า ปุ่มของเราเนี่ยมันไม่พอ 64 128 นะคะ มันก็เลย ต้องขยับข้อความนิดนึง ถ้ากด SW2 ตัว A ขึ้น แล้วก็รอ 5 วิ แล้วจะมีข้อความว่า please SW2 หรือ SW1 ถ้ากด SW1 จะเขียนว่า SW1 โอเค แล้วก็รอ 5 วิ แล้วข้อความจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ
อันนี้คือโจทย์ up skill นะคะ แบบนี้ มันจะมีเมนูให้เลือกก็คือ SW 2 ตัวนะคะ SW1 กับ SW2 นะคะ แบบนี้บล็อกก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วย display clear display dot text แล้วก็ display show แล้วก็ pattern คือใส่ถ้ากด sw2 แล้วให้โชว์อะไร เราก็ใส่ display clear แล้วก็ใส่ข้อความ display dot text ลงไป แล้วก็ display show แล้วรอ แล้วจะให้ทำอะไรต่อ ก็คือใส่ display clear display dot text แล้วก็ display show แต่ถ้ากด sw1 ก็จะเหมือนกันก็คือให้ทำอะไรก็คือ display clear display dot text แล้วก็ display show นะคะ แล้วก็รอแล้วก็ให้ทำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ